สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำไอศครีมกะทิกันนะคะ อร่อยมากค่ะ ตามไปเลยค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย 5 ส่วนนะคะ ตามที่แสดงค่ะ มีหัวกะทิ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ขั้นแรกเลยเราก็จะเทกะทินะคะ ลงในหม้อนะคะ เทลงไปใช้ 500 ml นะคะ เทให้หมดเลยค่ะ หมดกล่อง แล้วก็คนนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลทราย 100 กรัมนะคะ ลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ 1/4 ช้อนชา พร้อมกับแป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ยกไปตั้งที่เตาโดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เตาแก๊สก็คือไฟอ่อนที่สุดนะคะ เราค่อยๆเคี่ยว ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกะทิหนืดนะคะ ข้นเป็นครีมนะคะ นี่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงประมาณ 10-15 นาทีอะค่ะ คนแล้วเราก็คอยดูว่าน้ำมันเป็นครีมแล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้ต้องขยันคนนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนช้าเดี๋ยวกะทิมันจะแตกนะคะ แตกมัน แล้วก็มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ 1 ช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของไอศครีมนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อน้ำหนืดดีแล้วนะคะ เป็นครีมแล้วนะคะ เราก็ดับไฟแล้วก็ยกลงตั้ง หลังจากนั้นเราก็คนไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้มันคลายร้อนนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เห็นไหมคะ ไอออก ไอความร้อนออก คนไปเรื่อยๆ เมื่อเราคิดว่ามันไม่ร้อนแล้วนะคะ 10-15 นาทีแล้ว เราก็เทใส่ภาชนะที่เราจะนำแช่เข้าแช่ช่องฟรีซที่ตู้เย็นนะคะ เราก็เทใส่ลงภาชนะนะคะ หน้าตาอาจไม่เนียนนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เน้นทานเองนะคะ เมื่อเย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาภาชนะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นแช่ที่ช่องฟรีซทิ้งไว้1คืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากทิ้งในตู้เย็น1คืนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกะดูค่ะ ว่าเป็นยังไงคะ หน้าตาไอศครีมกะทิของเรานะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราลองทานดูนะคะ พอดีไม่มีสกู๊ปที่สำหรับขูดไอศครีมนะคะ ก็เลยใช้ช้อนโต๊ะธรรมดาเนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไอศครีมกะทิสูตรง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ